เปิดเงินเปิดทองเปิดทรัพย์ทั้งหลายให้หลั่งไหลเข้ามาสาธุสาธุ
ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ตั้งใจนะ
FC แฟนช่องแฟนเพจของช่องมณี channel นะคะ ค่ะวันนี้แอดมินก็มางานบวงสรวงนะคะวันนี้นะคะก็จะมีแม่ครูนะคะแม่ครูยนต์นะคะมาบวงสรวง
นะ โม ภะ สะ
นะคะที่
ภะคะวะโต
ป่าสวนยางนะคะท่านผู้ชมอัญเชิญหลวงปู่สวงนะคะ
อะ ระหะ
ประดิษฐานไว้ที่ศาลานะคะ
โต สัมมาโตโลกะวิทูอนุตตรปุญญเขตังโลคาสา พาพันธุ นริน ตัง ปาริ เขตนา โผ นิรันตรัง พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อริยะองค์สวงสัมปันโน อิ ติปิโส นะโม พุทธายะอิสวา สุติมหาบันดาลสัจจัง ประสิทธิเม โย โสภควา อะระหังสังกันตุยมะมายอากู อา กู โอ้ยคนเจ้านี่เมียนเตียนชรูลโอ้ยเพิ่มพูน บายตึกเจียโอ้ยเมียนเกิดโม กาย อากวา กูมา มีมา มา มีมา บายตึกเจีย เจีย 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 โอ้ยคนเจ้านี่เจีย ตั้งประมูลโอ้ยเจียเตียงตับ โอ้ยจุบจุบเนี่ยนี่คนเจ้า โอ้ยเจียต้องมุก โอ้ยเกิดมหากษัตริย์จุบจุบเนี่ยเด้อ
สาธุสาธุ
เอามาอยู่เลย
ปู่เข้ามาแล้วนะคะ FC เนาะ ค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะคะ หลวงปู่สวงนะคะเข้ามาในร่าง
ดวงมาให้บารมีลูกหลานกันเลยเมื่อกี้น่ะ
ของ แม่ยนต์แม่ครูยนต์นะคะ FC นะคะลงมาเลยนะคะ อุ้ยขนลุกเลยนะคะ เนี่ยลงมานะคะ FC
หลวงปู่ ท่านมาเข้าสวดเนาะเมื่อกี้ให้ลูกหลานได้รับบารมีกัน ท่านวันนี้ ได้เต้
โมปีกรมมาจากประเทศกัมพูชา
อะไรนะแปลให้หน่อย
โมปีกรมมาจากกัมพูชา
จากกัมพูชา
ค่ะ ลูกตากนเจ้าส้มเลชโนดละจ้าลูกตา กนเจ้าส้มเลชโนดพังลูกตาจ้า
โอ้ยเตบอกโอ้ย
ลูกตา รอกนเจ้าพังลูกตา
โอ้ยเตยำកូនចៅយកយក
เนาะพวกเนียงมือชงายเนาะลูกตา
โอ้ย កូនចៅបាននៅអូយមានสวดมนต์อยู่เด้อ ថ្ងៃនេះ ថ្ងៃសិង្ហ តានឹងមក ចង់បានស្អីម្លេះទេកូនចៅ
ចង់បានកូនចៅក្រ
បានហើយក៏មិនអោយទេ
ไม่ให้
បានប៉ុណ្ណាเนาะลูกตา
កូនចៅបានហើយ
เลยกันบ้านแต่ลูกตา
ណា
មិនឃើញเนาะ
ឃើញកូនចៅគេប្រាប់ទេ ឃើញកូនចៅគេអោយហើយទេ គេប្រាប់ហើយទេ
ទេចាលោកតា
เลขนี้
ហ៎ កូនចៅប្រាប់មិញឃើញទេ ឃើញទេ ឃើញទេ ហ៎ ទិនចាំទេចៅ កូនចៅគេអោយណា កូនចៅគេអោយមិញណា
แกง
យ៉ាងចេះវើ មកអាថ្មីមើល
មកអាថ្មីមក
មកថាមិនចេះឃើញ
កូនចៅនេះយកនេះតា នេះ
កូនចៅឲ្យឆោតនោះ កូនស្គាល់អី កូនមិនស្គាល់
ចា ស្គាល់ទេ
ឆោតណាវ នេះឯងកូនចៅមិនស្គាល់ទេ
เขียนให้ใหม่ นะปันวัดไว้มันแจง
នេះមិនគួរទេ មិនគួរទេ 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 មិនចេះគួរទេណាវ
ท่านผู้ชมช่วยดูหน่อยเลขอะไร
ណាវកូនចៅនេះ
เลขอะไรเนาะ
มืดตึ๊บอีก
มืดตึ๊บ ท่านผู้ชมดูเองนะคะว่าเลขอะไร หลวงปู่ชอบให้เป็นปริศนา
มัน បានរៀនទេ នៅតែនឹងភ្នំនោះ
ปูคนจะไปชด
ยอมรับនេះបអឺ
ลืมลืมไอ้ลืมลืมให้อ่านเลย
รูปช้างเหรอ เป็นรูปอะไร รูปช้าง
អឺ
อ่ะใครดูออกก็ดู ฮะ เลขอะไร
អឺ
95
เลขอะไรนะ เลขอะไรนะ
แม่นครับ ผมว่าแล้วครับผม
ไทยแต่เก่าเฮาเลขไทย 95
ตัวไหนเนาะ
ตามเพิ่นเขียน
แม่
แม่ว่า952 95 95โอ้ยออกแล้วนะคะ ออกแล้วเด้อนะคะ FC
ออกแล้วเด้อหลวงปู่ หลวงปู่แล้วยายดูออกได้ยังไงเมื่อกี้
เบิ่งมือเพิ่นเบิ่งมือเพิ่นเวลาเพิ่นเขียนนะเบิ่งมือเพิ่น
โอ้โห6 ล้านอยู่ที่ยายแล้วใช่ไหมตอนนี้
อยู่แล้วยายอยู่แล้ว
6 ล้านอยู่ที่
ยายเนาะ
ปูลงเขียนให้ไอ้ายเบิ่งออกกันบ่
ผมก็เบิ่งมือผมว่า952นะครับ
952
ครับ
สามตัว
สามตัวครับ
เบิ่งมือ
เบิ่งมือตอนเพิ่นเขียนครับ
เพิ่นเขียนน่ะปู่เขียนให้สามเทื่อเนาะ
เทคนิคการดูใช่ไหม
ครับตอนเพิ่นเขียน
เพิ่นเขียนให้สามเทื่อบ่
ครับ
ตัวเดียวกันบ่
ว่าคือกันนะครับ
คือกันมันบ่
แม่นครับ พอดีก็ตรงกับเลขเต่าเลขเต่าก็25บัดนี้เลขเพิ่นเขียนก็952ซื้อเอาเลยครับ ผมซื้อและละแต่ว่าบ่ได้นะ
ค่ะ บ่
ได้แต่52ซื่อ
อ๋อสิเอาเก้ามันบ่มีเห็นบ่
ๆครับผมมีเดี๋ยวออกไปข้างหน้าเดี๋ยวไปซื้อเอาอยู่ตลาดก็ได้ครับผม
จ้า952
6 ล้านบ่ไปไสงวดนี้
เนาะ 952เนาะที่เห็นปู่เราเขียนให้เนาะ
ครับผม
ค่ะ
6 ล้าน